สวัสดีครับ ทักทาย FC ผู้ติดตามนะครับ ทางเพจทางช่อง Saranrom Coin Fc นะครับ คลิปนี้ วันที่ 11 นะครับ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 นะครับ คลิปสั้นๆนะครับ ผมมีจัดส่งเหรียญนะครับ เดี๋ยวจัดส่งเหรียญชุดนี้ให้กับ FC นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวส่งไปให้กับ FC นักสะสมนะครับ บางขุนเทียนเขตจอมทองกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ผมส่งเหรียญอะไรไปบ้างนะครับ ก็เป็นเหรียญ แบบที่ผมรับซื้อนะครับ อันนี้พี่เขาจองไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เป็นเหรียญ10 บาทปี 42 1 2 3 4 5 6 นะครับ แล้วก็ 10 บาทปี 34 อันนี้ 12 เหรียญนะครับ ก็ไม่แพงนะครับ ซื้อเข้าตอนนี้เหรียญละ 15-20 บาท ตอนนี้ผมขายออกเหรียญละ 25-30 บาทนะครับ แต่ว่าจะขายออกอยู่ที่ประมาณเหรียญละ 25 บาทนะครับ อันนี้ รายการแรกนะครับที่จัดส่งแล้วก็มีเหรียญเข้ามานะครับ เมื่อวานนะครับเมื่อวานมีเหรียญเข้ามานะครับ แล้วก็ แบ่งปันให้พี่เขาด้วยนะครับ เป็นเหรียญ10 บาทปี 42 เพิ่มไปอีกนะครับ รู้สึกว่า 42 จะ10 เหรียญนะครับ ปี 42 10 เหรียญ แล้วก็ปี 34 ปี 34 ด้วยนะครับ ปี 34 อีก 5 เหรียญ เอ๊ะ มี 41 ด้วยนะครับ เดี๋ยว ผมขอหา 41 ก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าวางไว้ตรงไหน น่าโอเคนะครับ มีปี 41 ด้วยนะครับ มีปี 41 อีก 5 เหรียญนะครับ ปี 41 ตอนนี้ราคารับซื้อผ่านใช้เหรียญละ 50 นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านใช้ก็จะซื้ออยู่เหรียญละเริ่มต้นที่ 500 บาทนะครับ อันนี้ปี 41โอเคนะครับ อันนี้ก็จัดส่งนะครับ คลิปนี้เป็นรีวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจัดส่ง เดี๋ยวผมแพ็คส่งนะครับ จะได้เห็นว่าเหรียญแบบไหนที่ผมขายได้นะครับ คือเหรียญแบบไหนที่ผมขายได้ ผมก็จะซื้อเหรียญแบบนั้นเป็นหลักนะครับ นี่แล้วก็นี้อันนี้มีอีกนะครับ เมื่อวานนะครับ ถ้าใครได้ชมไลฟ์สดก็จะเห็นว่า ผมได้เหรียญ5 บาทปี 46 นะครับ ชุดนี้ มาจากเชียงรายนะครับ น้องๆส่งมาจากเชียงรายนะครับเนี่ยได้มา 5 เหรียญเมื่อวานนะครับ วันที่ 10 แกะกล่องไลฟ์สดไปแล้ว แล้ววันนี้วันที่ 11 ก็จัดส่งนะครับ คือเหรียญที่ผม เน้นรับซื้อ ก็คือซื้อมาขายไปแบบเร็วๆนะครับ การทำแบบนี้มันจะยังไงมันจะรวดเร็วนะครับสำหรับมือใหม่หรือว่าคนทุนน้อยก็ทำแบบนี้ได้นะครับ แต่ว่าจะต้องหาซื้อเหรียญแล้วก็หาแหล่งที่จะขายให้ได้ด้วยนะครับ เนี่ยมาเมื่อวาน 5 เหรียญวันนี้ก็จัดส่งเลยนะครับ อันนี้ซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ เหรียญละ <coughs> 200นะครับ ราคาที่ผมขายออกปี 46 5 บาทก็จะอยู่ที่ประมาณตอนนี้ไม่เกิน330นะครับ300ถึง330 บาทนะครับ ราคาช่วงนี้นะครับ ก็คือราคามันมีการเปลี่ยนแปลงกันตลอดนะครับ โอเคนะครับ ชุดนี้ก็เตรียมจัดส่งนะครับให้กับ FC นักสะสมนะครับ นี่นะครับ แขวงบางขุนเทียนเขตจอมทองกรุงเทพนะครับ ซื้อจริงขายจริงนะครับ คนที่ทำธุรกรรมกับผมหรือว่าซื้อขายกับผมก็จะเข้าใจนะครับ ส่วนคนที่ไม่เข้าใจ เข้ามาผิวเผินผ่านๆก็จะคิดว่าหลอกลวงนะครับ อันนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ เลื่อนผ่านไปก็ได้ ผมเน้นเฉพาะคนที่เข้าใจแล้วก็สามารถแนะนำให้ความรู้ได้นะครับ ผมจะเน้นกลุ่มคนเหล่านั้นมากกว่านะครับ